เอาให้เขาเนี่ยเขาให้
คือไอที่ไอคลิปแจกรหัส Steam อะทุกคนผมลืมทิ้งเฟซใช่ไหม นี่คือเฟซผมนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เฟซดิ คนเข้าแชทมาใช่ไหม แล้วทุกคนอะกดคำว่าค้นหาตรงนี้นะครับ แล้วก็เขียนว่าอะไรว่ากาก
แม่นบ่
อ่ะทุกคนเขียนว่ากากอย่างเดียวนะครับ มันจะมีว่า สุดในไทยนะครับ คุณก็กดเข้าไป และคุณก็กด add ผมมาคุยได้นะครับ
เออ
แก้มเขามีเงินหลายแล้ว
คือเก็บไปเขาท่านลงทุนนะ
เขาแม่เขามาแล้วแต่เขาแล้วแต่ว่ามันก็เก่งไงเขาแก่ ขายขายเพิ่มเขา ของเขา ของเขาเอา
เข้าได้หมดเลยครับ
แม่เขาข้างนอก
เดี๋ยวใหญ่ขึ้นมันก็สบายแล้วมีเงินหน่อยที่ยังก็ได้ตัวบ่
เขาก็เป็นที่เสร็จแล้วหลอกเพ่งเขาไปแล้วแนวทางเขา
เออคือว่าสองทางเขา
จะกด
อย่างนั้นของการที่สบายเขาผ่าน พ่อแม่ก็เลยสบายที่นั่ง
เจ้าเห็นว่าพวกดาราเขา
ก็แค่นั้นแหละ
เขาเฝ้าหาเงิน